ครับเพื่อนครับวันนี้อยู่กับขวัญชัยนารายณ์สไตล์ลูกทุ่งครับเพื่อนครับ วันนี้เอาปานเพื่อนมาเก็บพริกนะครับพืชผลผลิตที่เขาได้ปลูกไว้นะครับอยู่นู่นครับเพื่อนครับ นะครับ ตามมาครับตามมาครับ
Okay.
คือ ข้าวโพดหวานครับเพื่อนครับนี่ให้เพื่อนได้ดูข้าวโพดหวานนี่เขาปลูกไว้ เกิดนานแล้วนะฮะประมาณ เดือนกว่าแล้วนะฮะที่ปลูกไว้นะเอามาดูใกล้ๆครับเพื่อนครับ นี่ครับ ฟักนี่ใหญ่มากครับเพื่อนครับ ใหญ่กว่าแขนผมนะครับเพื่อนครับ
Wow.
อันนี้ คาดว่าอีกประมาณ สัก ปลายเดือนนี้นะเพื่อนนะน่าจะได้กินนะฮะ
Huh?
นี่ก็จะเป็นผักกาดครับเพื่อนครับที่เราได้ปลูกไว้ครับครับ มันตายคงครับเพื่อนครับ อาจจะบางามก็ได้ครับเพื่อนครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะตากล้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
เมลอน
ไอ้เมลอนนะเมลอนนะทั้งสองลูกฮะ
Okay.
เดี๋ยวรอมันสุกนะฮะแล้วมันจะกินกันฮะ อันนี้ก็เป็นผักกาดครับ โอ้ไผ่เอา กรอบมาฝังนี่ผักกาดฮะเขาจะไว้ทำเป็นผักกาดดองครับเพื่อนครับ
Wow.
และนี่ถั่วที่เราได้ปลูกกันไว้ครับเพื่อนครับถั่วนี่ก็เป็นถั่ว คล้ายๆถั่วสีเสื้อในนะครับเพื่อนครับมันเป็นถั่วฟักยาวเหมือนครับแต่สีมัน
Huh?
คนละสีฮะเนี่ยโอ้ยังเยอะมากครับเพื่อนครับถั่วฮะ
Okay.
ที่พุ่นก็จะเป็น ข้าวโพดครับเพื่อนครับ เพื่อนตามมาครับตามมาดูใกล้ นี่เป็นข้าวโพด เกาหลีครับ
Wow.
ใช่แบบข้าวโพดแป้งข้าวโพดนี่บ้านเฮาครับ เนี่ย แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ถ้าเขาเรียกภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรนะผักชีลาวใช่ไหม
Huh?
อันนี้ไงเป็นบ้านเฮาห้องผักจีครับ ผักจี เดี๋ยวถ้ามันแก่เขาจะเอาไป ทำพันธุ์ต่อครับอันนี้ก็กะเพราครับเพื่อนครับนี่เขาปลูกไว้ครับมีทั้งกะเพราทั้งแตงครับนี่ให้เพื่อนได้ดูใกล้ๆนะฮะ
Okay.
เนี่ย แตงเกาหลีฮะ
Wow.
เดี๋ยวไปดู แล้วนี่เดี๋ยวให้ตากล้องดูหน่อย ให้หน่อย อันนี้คือกะหล่ำครับเพื่อนครับ กะหล่ำ รอมันเข้าหัวครับตอนนี้กำลังเข้าหัวแล้ว
Huh?
มันได้ปุ๋ยยังแบบนี้เลยครับ นี่ก็คือ โหระพาครับเพื่อนครับ ทั้งโหระพาทั้ง นี่ฮะ ทั้งผักอีตู ภาษากลางบอกใบแมงลักครับแต่ภาคเหนือห้องก้อมก่อฮะ ก้อมก่อทั้งกะเพรา ไปมาวะ รถไถเกาหลีครับเพื่อนครับ <laughs> มาละลงแก้กันแล้วครับมาไปสวนมาฮะ โอ้เก็บตังค์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกะเพราอีกครับเพื่อนครับนี่กะเพราทั้งกะเพราทั้งหัวละพาฮะ ทั้ง ฟักทองครับเพื่อนครับฟักทองบ้านเฮาห้องน้ำแก้วฮะแต่ภาษาอีสาน เขาเรียกว่าบักอื้อ นี่แตงครับเพื่อนครับนี่ แตงบ้านเฮาฮะ แตงประเทศไทยเฮาแตงบ้านเฮาที่เฮาปลูกไปฮะเพื่อนๆได้ดูฮะนี่ฮะ โอ้ลูกใหญ่มากครับเพื่อนครับ ไปว่าอยู่เกาหลี อดอยากครับบ่ได้อดได้อยากครับ เพราะเขาปลูกไป คือมันจะได้กินเฉพาะ หน้าแล้งนะครับเพื่อนครับ หน้าหนาวคือเพาะปลูกไม่ได้ครับเพราะมันหนาวมากมันเย็นมากก็ลบก็ประมาณ10 องศาเกือบ20 องศาครับเพื่อนครับ ผมจะใจภาษากลางกับภาษา บ้านผมนะครับภาษาทางภาคเหนือนะครับผสมผสานกันไปครับปลาแรดของในนั่นนะครับ นี่ฮะ ไฮไลท์เด็ดของเขาคือพริกครับเพื่อนครับดู มันนักลูกมันจนต้น มันจะล่มนะครับเพื่อนครับนี่ฮะเดี๋ยวมันจะเก็บพริกไปครับ โอ้ยังเยอะครับเพื่อนครับมาดูฮะ ครับเดี๋ยวเพื่อนเราที่ตามนะครับ ครับเพื่อนครับ หลังจากเก็บพริกนะครับดู อันนี้แค่3 ต้นนะครับเพื่อนครับ3 ต้นดูเราได้พริกเอาไว้แช่ช่องฟรีซไว้ครับเพื่อนครับไปกินหน้าหนาวครับ นี่เพื่อนมาดูครับผลผลิตที่เราปลูกไว้ครับเราปลูกไว้ มะเขือยาวครับเพื่อนครับ นี่ เอาไปทำซุปมะเขือก็อร่อยนะเพื่อนนะไปทำแกงเผ็ด โอ้กับแกงเขียวหวานก็อร่อยฮะ นี่ฮะ ถ้าเขาบอกเก็บไปครับเหมือนครับถ้าเขาบอกเก็บไปเดี๋ยว หมูไอ ประเทศเพื่อนบ้านมันมาทำงานกับเราเดี๋ยวมันจะเอาไปกินครับ <laughs> เราต้องมาเก็บก่อน เดี๋ยวเราจะไปเก็บ ถั่วกับแตงครับเพื่อนครับนี่ฮะ เก็บแตงครับเพื่อนครับ วันนี้วางนี่ก่อน ไม่ต้องได้ซื้อครับเพื่อนครับ แตง ปลูกเองครับอันนี้คือ ปลอดสารครับเพื่อนครับปลอดสาร 100% ไม่มีสารครับเพื่อนครับ โอ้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 เกือบร่วง ทิ้งไว้2 ลูกพอ นี่ฮะ เพื่อนดู เท่ากับบ้านเรานะเพื่อนนะแตงนะลูกใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราไปเก็บถั่วครับเพื่อนครับ เก็บถั่ว ดู ฝนก็ตกใหม่ด้วย นี่ครับเพื่อนนะ ครับเพื่อนครับถั่วนี้ก็ไปตำได้ครับเพื่อนครับตำก็ได้แล้วก็เอาไป พัดก็ได้ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามครับ ครับเพื่อนครับ หลังจากที่เราเก็บเสร็จเรียบร้อยครับเก็บ ทั้งพริกทั้ง แตง ทั้งถั่วทั้งมะเขือ นะครับเดี๋ยวจะไปเอาเก็บไปไว้นะครับ เก็บไปไว้ในตู้เย็นนะครับเพื่อไว้ ทำกับข้าวต่อไปครับเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับหลังจากที่เราเก็บมานะครับเก็บมาเดินมา เราจะเก็บไว้ ไปกินต่อไปมื้อต่อไปครับเพื่อนครับไปทำกับข้าวนะครับ นี่ฮะยัง งามขนาดครับเพื่อนครับเพื่อนได้รู้ครับนี่ฮะ ถั่วที่เขาเอา เมล็ดมาจากเมล็ดพันธุ์มาจากไทยครับนี่ครับเพื่อนครับ อันนี้ก็เป็นแตงครับเพื่อนครับแตงแล้วก็ มะเขือฮะ อันนี้พริกครับเพื่อนครับ หากเพื่อนท่านไหนนะครับชอบ กดไลค์ใช่กดแชร์ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ขวัญชัยนารายณ์นะครับในทำคลิปต่อไปให้เพื่อนได้รับชมนะครับอันนี้ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญชัยนารายณ์ตรงนี้นะครับ นี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ